เอาละครับก็สวัสดีทุกคนนะครับก็อยู่เกม Roblox อีกครั้งหนึ่งนะครับกับ map Blox Fruits นั่นเองนะครับวันนี้เนี่ยผมก็จะมาสอนวิธีการหากีตาร์บรูคนั่นเองนะฮะก่อนที่เราจะไปดูคลิปนี้นะครับผมต้องบอกน้องๆก่อนเลยว่านะครับก่อนที่จะไปดูคลิปนี้นะครับสิ่งที่ทุกคนต้องมีก่อนนะครับสิ่งที่ทุกคนต้องมีก่อนไปทำกีตาร์บรูคเนี่ยชิ้นที่หนึ่งนะครับทุกคนครับชิ้นแรกนะครับก็คือเป็นเงินส้มนั่นเองคุณต้องมีเงินส้มอยู่ที่สองร้อยห้าสิบเงินส้มนั่นเองนะครับต่อไปนะเงินส้มนะครับผมไปตีจากโลกสองนะก็คือไปตีที่เกาะเรือผีนะครับที่ผมจำได้นะทุกคนนะถ้าผิดพลาดคงขออภัยนะฮะแล้วก็ต่อไป bone นะครับคุณต้องมี bone อยู่ที่ห้าร้อย bone นะอันนี้ก็ไปตีที่เกาะอ่าทิวเลอร์พาร์คนะครับทุกคนครับก็สามารถไปตีได้ตีโครงกระดูกนั่นเองนะครับต่อไปนะครับก็คือสิ่งสุดท้ายแล้วก็คือ Dark Fragment นั่นเองนะฮะอันนี้เลยบอกเลยว่าหาค่อนข้างยากมากนะครับเพราะว่าเราเนี่ยต้องไปตีหนวดดำที่โลกสองนะครับถึงจะตีได้นะครับก่อนที่เราจะไปตีหนวดดำนะครับเราต้องไปตีเจ้าทะเลให้มัน drop ของนะฮะพอมัน drop ของแล้วก็ต้องเอาของอ่ะแบบว่าไปเสกหนวดดำเกิดขึ้นมาอีกโอ้โหบอกเลยว่าโคตรวุ่นวายนะครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะมาสอนละกันโอเคเราได้ของสามอย่างนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเราก็ไปที่เกาะทิวเลอร์พาร์คเลยนะครับโอเคผมขออนุญาตไปที่เกาะทิวเลอร์พาร์คเลยนะครับตอนนี้ผมอยู่ที่โลกสามนะครับทุกคนโอเคเดี๋ยวเราไปเกาะทิวเลอร์พาร์คกัน
Okay.
let's go โอเคตอนนี้ผมก็ถึงเกาะเรือผีแล้วนะครับทุกคนครับลำดับต่อไปนะฮะคือเราต้องรอให้มันเป็นคืน full moon ก่อนนะครับทุกคนครับเราถึงจะทำภารกิจนี้ได้ฮะเพราะฉะนั้นแล้วฮะเดี๋ยวเราก็จะมารอคืน full moon ก่อนละกันนะครับเราจะทำได้เนาะโอเค โอเคครับทุกคนครับตอนนี้ก็เป็นคืน full moon แล้วนะครับทุกคนครับสังเกตง่ายๆนะครับว่าเป็น full moon ยังไงนะครับสังเกตไปที่พระจันทร์ข้างบนฟ้านะครับมันจะเป็นพระจันทร์เต็มดวงนะครับแล้วก็จะมีสัญลักษณ์ขึ้นมาตรงนี้นะฮะแล้วก็ขึ้นมาบนแชทนะครับทุกคนครับเป็นว่าเดี๋ยวผมขึ้นภาพไปดูเลยละกันโอเคเดี๋ยวอย่างแรกนะครับพอพระจันทร์เต็มดวงเสร็จแล้วนะครับเราก็ทำการมารับ quest ตรงนี้เลยนะครับทำการมารับ quest ตรงนี้เลยนะครับอ่ะรับ quest ที่หลุมศพเลยนะครับปึ๊บอ่ะแล้วกดสวดมนต์เลยนะครับอ่ะตอนนี้เรากดสวดมนต์แล้วเราก็กดใช่เลยอ่ะฟ้าผ่าไปเรียบร้อยแล้วนะครับโอเคหลังจากที่ฟ้าผ่านะครับให้เราเดินตรงมาตรงนี้เลยนะครับอ่ะเดินตรงมานะครับแล้วก็ไปหามอนตรงนี้เลยนะครับนี่มอนตรงนี้นะครับให้เราทำการตีมอนให้หมดเลยนะครับอ่ะตีตรงนี้นะครับให้เราลากมอนก่อนนะเราต้องฆ่ามอนที่บ่อเลือดตรงนี้นะครับบ่อมันจะเปลี่ยนสีนะครับอ่ะลากมอนมาให้หมด โอเค เอาแล้วมอนไม่มาละเฮ้ยอ่ะลากมอนมานะครับลากมอนมาให้หมดเลยนะครับเราต้องฆ่ามอนพร้อมกันนะผมไม่แน่ใจนะว่าถ้า full moon มันหมดแล้วอ่ะมันยังจะทำภารกิจได้หรือเปล่านะอ่ะแล้วก็ทำการตีไปเลยนะครับอาจจะตียากหน่อยนะครับทุกคนผมไม่ได้เอาผลพระมาเราต้องตีให้ให้มันตายพร้อมกันนะครับทุกคน full moon ไม่ได้เกี่ยวแล้วก็คือสุดท้ายแล้วนะครับตอนนี้ full moon ไม่ได้เกี่ยวแล้วนะครับต่อให้ full moon หมดแล้วก็สามารถทำ quest ตรงนี้ได้นะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าการสวดมนต์เนี่ยมันแค่ต้องการให้เป็นวัน full moon เฉยๆโอเคบอกเลยว่าชิลอย่างนี้เราไม่ต้องรีบแล้วนะครับโอเคมาหลังจากที่ผมไปเปลี่ยนเป็นผลพระแล้วนะครับมาดูว่ามันจะทำง่ายขึ้นไหมเนี่ยฮะบอกเลยว่าผลเสือแบบเล่นยากจัดอะเออดูก่อนแล้วกันว่าจะ work ขึ้นมากว่าเดิมหรือเปล่านะ เออ มาเดี๋ยวเราต้องตีให้ตายในบ่อเลือดพร้อมกันทุกตัวนะครับทุกคน วู้ทุกคนได้แล้วโอ้โหกว่าจะได้นะฮะทุกคนอะไรเนี่ยแล้วผมเจออะไรเนี่ยเอาเอาเอาเอ้ยผมหนีก่อนดีกว่าอะไรเนี่ยแล้วนายมาหาเรื่องเราเพื่ออะไรเนี่ยเฮ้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 ยอะไรอะไรไอ้หนุ่มจะทำอะไรหนุ่มไอ้หนุ่มทำอะไรอืมอืมไอ้หนุ่มทำอะไรอืมไอ้หนุ่มทำอะไรเดี๋ยวนะหาจังหวะก่อนนะครับทุกคน มา เราต้องค่อยๆไล่เข้าไปนะครับ เฮ้ยเขามีกีตาร์บู๊ด้วยว่ะทุกคน โอเคเดี๋ยวเราเข้าไปนะครับหลบก่อนหลบก่อน ปึ๊บปึ๊บเข้าไปตีครับปึ๊บ skill Z ไป อ่ะต้องใจเย็นนะครับเฮ้ยแต่ผมว่าเขาไม่เท่าไหร่นะจริงเฮ้ยผมตีสดได้เลยอ่ะตีสดดูดเหม่งได้เลยอ่ะโอ้โหชิว ชิวจัดโอเคครับเมื่อกี้ภารกิจแล้วก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนครับเมื่อกี้ภารกิจก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนครับผมสังเกตนะครับทุกคนว่าทำตอนเช้าไม่ได้นะครับผมทำได้แค่ตอนกลางคืนนะอันนี้คือข้อสงสัยของผมนะนี่ฮะทุกคนครับมาต่อไปนะหลังจากที่เราลากมอนตีในบ่อเลือดเสร็จแล้วนะครับให้เราเดินกลับมาตรงนี้นะครับนี่ครับพอเราเสร็จภารกิจบ่อเลือดเมื่อกี้นะครับมันก็จะมีป้ายขึ้นมาตรงนี้นะฮะนี่เห็นไหมป้ายอย่างนี้นะครับโอเคตรงป้ายตรงนี้นะครับให้ทุกคนฟังดีๆนะให้เรานับป้ายหลุมศพนะครับว่าตรงไหนมีป้ายหลุมศพเยอะที่สุดให้เรากดตรงนั้นนะโอ้อย่างตรงนี้นะครับมี อ่ามีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกมีหกนะครับทุกคนหนึ่ง สอง สามตรงนี้มีสามให้เรากดไปตรงนี้ เพราะตรงนี้เยอะกว่านะครับอ่ะตรงนี้เยอะกว่านะครับต่อไปป้ายที่สอง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกอ่ะตรงนี้มีเยอะกว่ากดเลยครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หนึ่ง สอง สามโอ้ตรงนี้เยอะกว่านะครับต่อไปหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดอ่ะตรงนี้เยอะกว่าอ่ะกดไม่ได้ละเฮ้ยโอเคต่อไปหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าอ่ะฮะตรงนี้เยอะกว่านะครับต่อไปหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกโอเคตรงนี้เยอะกว่านะครับตรงนี้มีหกนะต่อไปสุดท้ายแล้วครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดอ่ะตรงนี้มีเยอะกว่านะครับอ่ะเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะครับโอเคหลังจากนั้นนะครับเราก็ทำการเดินเข้าไปในปราสาทเลยนะครับทุกคนครับ อ่าทำการเดินขึ้นไปเลยนะครับทุกคนอ่าเดินขึ้นมาเลยทุกคนเห็นจะเห็นประตูเปิดใช่ไหมครับตอนแรกประตูมันจะปิดนะอ่าผมจะเดินเข้าไปเลยแล้วก็ให้เราทำการรับภารกิจโลนะครับเรากดรับไปเลย นะครับโอเคพอเรารับภารกิจเสร็จปั๊บนะครับประตูตรงนี้ก็จะเปิดอยู่แล้วเนาะอ่าให้เราทำการเดินมาตรงนี้เลยนะครับอ่ะ โอเคตรงนี้เดี๋ยวให้เราถ่ายรูปไปเลยนะครับ โอเคผมขออนุญาตถ่ายรูปนะครับ แฟบโอเคหลังจากนั้นเราก็กลับไปเข้าปราสาทข้างหน้าเรานะครับเดี๋ยวเราจะลงไปห้องใต้ดินข้างล่างนะครับทุกคน ไป let's go ใครอ่ะโอ้โหใครเขามา auto farm ไหมวะเนี่ยเฮ้ย มา นี่ครับโอเคเราก็มาตรงนี้เลยนะครับนี่นั้นนะครับเรามาดูถ้วยแรกก่อนนะครับข้างบนมีห้าข้างล่างมีห้านะฟังดีๆนะข้างบนคือถ้วยสีทองนะครับสังเกตว่ามันหันไปทางตรงนะครับทุกคนตรงที่จับถ้วยอะครับทุกคนอ่ะนี่ครับหันไปอย่างนี้นะอ่ะก็คือตรงแบบนี้เลยอันที่สองนะครับเป็นต้นไม้ไม่มีอะไรนะครับให้เราทำการกดออกไปเลยอันที่สามนะครับมีถ้วยนะถ้วยจะเป็นแนวนอนนะอ่ะแนวนอนอย่างนี้นะครับพยายามดูหูมันครับหูถ้วยนะหูถ้วยหันไปทางไหนก็คือลายนั้นเลยนะครับอันที่สามมีถ้วยนะครับแต่ถ้วยจะหันตรงนะครับ อันที่สี่เออไม่ใช่อันที่ห้านะครับทุกคนไม่มีนะอ่ะข้างบนเราเสร็จแล้วจะเป็นประมาณนี้ นะครับถ้วยตรงนี้หันไปข้างบนถ้วยตรงนี้หันไปอ่าแนวนอนนะครับอันนี้ก็จะเป็นข้างบนนะครับจะมีแนวบนกับแนวนอนนะครับโอเคต่อไปข้างล่างนะครับ ข้างล่างเราไม่มีถ้วยนะครับช่องแรก ปั๊บช่องที่สองมีถ้วยนะครับอยู่แนวบนนะครับอ่ะแนวบนอย่างนี้ถูกแล้วต่อไปอันที่สามอันที่สี่ไม่มีอะไรนะครับ อ่ะต่อไปถ้วยสุดท้ายถ้วยที่ห้าเป็นแนวนอนมาครับไป โอเค เสร็จเรียบร้อยแล้วครับทุกคนมันง่ายมากเยี่ยมนะครับ ภารกิจต่อไปนะครับให้เราทำการอ่าดูสีนะครับทุกคนอ่ะดูสีตรงนี้นะครับเห็นไหมครับมันกดสีได้นะครับอ่ะให้เราดูท่อนะครับอันนี้เป็นท่อสีดำนะครับก็จะเป็นสีดำไปเลยแล้วไม่ต้องกดอะไรท่อตัวนี้เป็นสีดำนะครับก็ไม่ต้องกดอะไรส่วนตรงนี้นะครับท่อเป็นสีแดงแล้วก็กดสีแดงนะครับอ่ะท่อตรงนี้นะครับหันหลังไปเป็นท่อสีฟ้านะครับ อ่ะท่อสีท่อสีฟ้าตรงนี้เป็นท่อสีดำก็ไม่ต้องกดอะไรนะครับต่อไปท่อสีเขียวนะครับไปสีเขียวเลยต่อไปนะครับท่อสีดำก็ไม่ต้องกดอะไรนะ ต่อไปเป็นท่อสีแดงนะครับต่อไปเป็นถ้วยสีอะไร เป็นท่อสีอะไรสีดำต่อไปนะครับท่อสีฟ้านะครับทุกคนอ่ะแค่นี้เลย easy มากนี่ครับตอนนี้ก็ทำภารกิจเสร็จสิ้นไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับนี่ก็จะมีตัวตรงนี้ขึ้นมานะครับเราก็สามารถกดซื้อได้เลยนะครับนี่ฮะกีตาร์โบกมาแล้วราคา ห้าพัน นี่ฮะของ fragment เท่านั้นนะทุกคนนะสิ่งเราต้องมีคือเราต้องมีห้าร้อย bone นะครับแล้วก็เป็นเงินเขียวสองร้อยห้าสิบนะแล้วก็หนึ่ง dark fragment นะครับแต่ละอย่างก็หายากเหมือนกันนะครับทุกคนนี่แต่ผมก็มีหมดแล้วนะครับทุกคนนี่ฮะ นี่ฮะทุกคน Dark Fragment ก็คือตัวนี้นะครับ นี่ Dark Fragment คือตัวนี้นะ ส่วนสองร้อยห้าสิบเงินเงินเขียวนะครับนี่คือตัวนี้ นี่ สองร้อยห้าสิบ ห้าร้อย bone นี่คือโครงกระดูกนะครับทุกคนโอเคมีประมาณนี้เดี๋ยวผมทำคลิปสอนแล้วกันอ่ะผมขออนุญาตซื้อเลยแล้วกันนะครับ อ่ะเราได้กีตาร์มาแล้วนะฮะ แฟบ เยสเคได้กีตาร์มาแล้วทุกคนดู อย่างเท่ เยส นี่ฮะทุกคนอือหือกีตาร์เท่จัด อือหือ อือหือโอเคครับทุกคนครับคลิปสอนหากีตาร์บรูคก็มีประมาณนี้นะครับทุกคนครับเอาเป็นว่าก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสวัสดีผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับตอนนี้สวัสดีครับ